สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินตีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบางนะครับ จะเป็นงานหน้าตาจะจะประมาณนี้เลยนะ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับ สิบสองเซนติเมตรนะครับ ขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับ สิบสามเซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับ เส้นผมสวยๆเนียนๆเลยนะ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้เลยนะครับ และก็ผมจะยาวนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการติดในหุ่นให้ลูกค้าดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเนียนแค่ไหนกันนะครับ แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถในหนีบม้วนลอนหรือว่าดัดเคมีได้เลยนะครับ กิฟจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟสี่ตัวนี้ ลูกค้าสามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับ ว่าจะเย็บกิฟเพิ่มตรงไหนนะครับ ติดเสร็จแล้วเราก็จะมาหวีเพื่อให้เข้ากับเส้นผมนะครับ แล้วก็เราจะมาหนีบอีกรอบกันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นงานผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาหนีบให้ดูกันดีกว่านะครับ นี่ ผมได้ทำการเปิดปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนีบเพื่อให้เข้ากับเส้นผมของเรานะครับ ลูกค้าหลายคนถามว่าการใช้งานสระบ่อย ผมมองว่าถ้ามีกลิ่นเราก็สระอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นงานผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนียนๆสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอยต่อของพื้นงานกันนะครับ จะไม่เห็นรอยต่อพื้นงานเลยนะครับ แล้วก็หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับ รุ่นนี้ แล้วก็สิ่งสำคัญคือมัดรวบได้นะครับ หรือว่าทัดหูได้เลยนะครับ มัดรวบได้ทัดหูได้นะครับ ทัดหูได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆเนียนๆเลยครับ จะเป็นเส้นผมเกรด เอ เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ